ค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้วา channel นะคะ เมื่อนี้ก็เป็นวันที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิบสาม นะคะท่านผู้ชมคะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
ค่ะ
สวัสดีครับส
สวัสดีใหม่ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อคืนนี้ว่ายังไงนะลูก
เมื่อเมื่อคืนนี้ฝันว่า ดีพัดไปที่แล้วยายดีก็บอกว่า ให้เอาไอ้เจ้าแมวเหมียวที่คลอดลูก
อ๋อ
เอามาแมวเหมียวมีสามตัว
เหรอลูก อ๋อ แม่เหมียวนี่มาจากไหนบ้านพ่อแบงค์หรือยังไงอยู่ในฝันมันเป็นยังไง แม่เหมียวตัวที่หนูพูด
อันอันที่ตัวมาตัวบ้านมีสามตัว
อ๋อ
บ้านเรามีสามตัวฝัน
อ๋อ เอาแม่เหมียวไปไว้ไหนอ่ะ
ทีนี้ แล้วก็เอาไว้บ้านเรา
อ๋อ
แล้วก็ เพื่อนสองคน
ครับ
สามสอง
อืม เหรอ
แล้วแมว พ่อแบงค์มีอืม
แม่เหมียว
ใช่ของพ่อแบงค์ม
อ๋อ
ี
เอาแล้วฝันเห็นแม่เหมียวแล้วมันเป็นยังไงเหรอลูก
ตัวแม่ ตัว ตัวขาวดำดำ
เหรอ
รวมกันเป็นสี่
เหรอ
สี่สามสองสี่
เอา
สามสองสี่
ไอ้ฝันเนี่ยเหรอ แม่เหมียวมามาบอกหรือยังไงหรือยังไงไม่เข้าใจตัวเลข
ฝันเราเอง
โอ้โหฝันเอาเอง ฝันได้เป็นตัวแล้วเหรอ
ใช่
ได้ตัวอะไรมั่งลูก
สาม สองสามสองสี่
สามสองสี่ อันนี้แม่เหมียวมาบอกหรือยังไง
ฝันเอง
อ๋อ เมื่อคืนนี้เหรอ
ใช่ครับ
บ้านใครอะลูกที่หนูฝัน
บ้านพ่อแบงค์ครับแล้วบ้านแม่เหมียวบ้านหนูก็มาด้วย
อ๋อ เหรอแม่เหมียวนั่นเหรอ ฝันว่าแม่เหมียวมาอยู่ด้วยเหรอยังไงเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยสิครับ
ครับ ตอนนั้นไอ้แมวเหมียวเนี่ย
อืม ครับ
หนูเอามันไว้บ้านพอหนูกลับมาจากโรงเรียน
อ๋อ ครับ
เพื่อนหนูอ่ะตอนที่หนูจะกลับ หนูอ่ะอยู่ขึ้นรถกับเพื่อนสองคน
อ๋อ ครับ
แล้วหนูก็ลง
อ๋อ
พอถึงบ้านตะลีก็บอกว่าให้ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปอุ้มแมวเหมียวมา
ครับ อืม
ทั้งทั้งสามตัว
ในฝันน่ะเหรอลูก
ใช่ แล้วก็
อ๋อ
แล้วก็ พอหนูจับมันไม่ได้อ่ะ
อืม
หนูก็ เอาไอ้ เล็กไอ้ตัวเล็กเนี่ยสองตัว
เหรอลูก
เอาไว้ในกระเป๋าแล้วหนูก็เปิดช่องด้วย
อ๋อ
แล้วก็ถือไปสองส่วนแม่มันหนูก็เอาใส่กับลูกมัน
เอ้า
ก็เลยหิ้วไป
เหรอลูก
พอถึงรถหนูก็ปล่อย
อ๋อ
มันตรง ตัวใจดีมีแคบอยู่ด้านหลังหนูก็เอาปล่อยมันไว้ตรงแถบ
ครับอ๋อเอาปล่อยไว้ตรงหน้าแคบรถเราแล้วเหรอลูก
ตรงข้างหลังแถบ
อืม
ที่มันยาวๆอะ
อ๋อ
แล้วก็มีที่นอนพี่เต๋า
พี่เต๋าด้วยเหรออ๋อ
มันมีที่นอนพี่เต๋าอยู่
เหรอ
ตรงด้านหลัง
อือหือ
แล้วคราวนี้ก็ไป ก็ฝัน
ฝันเหรอลูกอ๋อ ฝันชอบมาฝันแต่บ้านพ่อแบงค์เนาะฝันฝันเห็นแต่แม่เหมียวนี่เหรอ สงสัยหนูคิดถึงมันมั้งพ่อแบงค์ให้ปอเต็กตึงมาเอาไปแล้วแม่เหมียวนะ
หมายถึงแม่เหมียวบ้านเราคือบ้านพ่อแบงค์
อ๋อ ของบ้านเรายังอยู่ใช่ไหมลูก
ของบ้านเรายังอยู่เพราะเราถึงถึงเราจะจนเนี่ยแต่เราก็ชอบแมว
ครับ
เลี้ยงไว้
อ๋อ
ประมาณตู
เหรอลูกถึงจนก็ชอบแมวเหมียว ระวังระวังจะโดนของนะ
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
ผม ก็ฝัน
อ๋อ
ไหมครับ
ท่านผู้ชมถามว่าฝันนี่ทำไมถึงได้ตัวเลขรู้จักว่าเป็นตัวโน่นนี่นั่นน่ะ มันมันใครมาบอกอ่ะ
ฝันเอาเอง
อ๋อ ได้ตัวอะไรนะลูก
สามขึ้นก่อน
อ๋อ
สองขึ้นที่หลังสามแล้วพอสองเสร็จแล้วก็สี่
อืมไหนสี่ทำยังไงสองทำยังไง
อันนี้สอง
อันนี้คืออันนี้สอง
อันอันนี้สาม อันนี้สอง
สาม ครับ
สี่
อ๋อแล้วเลขที่จะออกล่ะที่ฝันน่ะ
สามสองสี่
อ๋อสามสองสี่ฟันธงไหมล่ะลูก ฝันอยู่บ้านพ่อแบงค์นี่ฟันธงไหมครับ
ฝันครับ ฝัน
ฟันธงใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้เดี๋ยวถ้าย่าถูกนี่ย่าจะซื้ออะไรให้เนาะถ้าบอกถูกนี่
ไม่ต้องเอาอะไรให้หนูเลย
เหรอครับเอาอะไรไม่เอาอะไรใช่ไหมครับอ๋อโอเค
ไม่ เก็บเงินไว้ให้จะดี
ฮะ
เก็บเงินไว้ให้จะดี
อ๋อเก็บตังค์ไว้ให้ย่าละ
จะ
หมอ
เรียกตังค์อ่ะเขาไม่เคยใช้เงินถ้าเงินเขาเยอะเขาค่อยใช้
เหรอ เหรอ
เพราะเงินเขาน้อยเขาก็ทำต่อจะดี
อะไรนะย่าย่าตังอะไรนะ
เยอะตังค์เนี่ยเขาอะเก็บเงินไปเยอะพอเยอะเขาก็ไปซื้อ
อืม
เค เอฟ ซี ให้หนูกิน
เหรอเก็บไว้ก่อนใช่ไหมลูกอ๋อ อ๋อถ้าบอกถูกเดี๋ยวย่าก็จะ พาไปกิน เค เอฟ ซี เหมือนกัน
ได้โอเคครับ
ใช่ไหมล่ะ เออได้เลยครับ ถ้าถูกนะย่าจะพาไป ซื้อ เค เอฟ ซี นะ
ครับ
เรากินที่บ้านพ่อแบงค์ยังไม่อิ่มหรือไง
กินสักครั้งหนึ่ง
เหรอ อ่ะตอนนี้เรามาตรงไหนบอกท่านผู้ชมดิ
ไม่อยู่ ถ่ายรูปด้วย
<laughs> ตรงนี้เรามาตรงไหนลูกบอกสิ
ไม่รู้
เอาเรามาเอาของให้ย่า
เอาของ
ทำไมไม่รู้เลยล่ะ
กำลังจะไป หาพี่น้ำอิง
ฮะ
กำลังจะไปหาพี่น้ำอิง
เหรอ ไหนมาเอาของไม่เห็นของเลย
อ้าว
มาดูสิ
อาจารย์อาจารย์
ทำดีๆสิลูก
เจ๊หน่อย
อืม น้องสุทำแทนเลยลูกวันนี้ <laughs> ทำไมลาพักร้อนเหรอ อ๋อ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ เทวินก็มาในรถนะคะ ก็เล่าความฝันให้ย่าฟังนะคะ อ่า ทีนี้เจวาก็มาเอาของสินค้านะคะ อ่า เท- เทวินก็พูดให้ฟังนะคะว่า ตื่นขึ้นมาตอนกลางคืน <laughs> มีภาพด้วยนะคะ แต่ไม่กล้าลงมันมืดว่า ตื่นขึ้นมาแล้วก็ฝันมาปลุก <laughs> ค่ะ พี่น้องคะ จักเป็นจังไดล่ะคะ จักมักบ่มักเนาะ กะตามที่เทวินเว้าหั่นแหละค่ะ ชอบบ่ชอบจังไดกันนะจังซี่นะคะ ก็ให้พี่น้องเบิ่งตอนนี้เจ๊ว่ามาเอาของนะคะ มาเอาของนำละกะ มื้ออื่นก็จักสิเลยกลับนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ ตอนนี้กำลังจะเอาของขึ้นรถนะคะ อาจจะรอ อ่า น้องสาวอีกคนนึงนะคะ คุณหลานนะคะ พี่น้ำอิงเดี๋ยวจะมานำ ค่ะ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยค่ะ พี่น้องชอบผู้ชอบจะใดก็ได้ กะเล่าความฝันก็ได้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะ กะ
ขอน้ำหน่อย
ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ เป็นจังไดคะ ได้ฟังเบิ่งแล้วก็เป็นจังไดคะพี่น้อง <laughs> คืออย่าบอกคือบ่คือจังไดเพิ่นฝันเองนะคะ บ่ได้เกี่ยวกับไผเพิ่นฝันเองนะแม่ค่ะ เจ๊ว่าก็เลยมาเล่าให้พี่น้องเราฟังเนาะค่ะ ท่านผู้ชม อ่า ว่าชอบอยู่บ่คือบ่ชอบเป็นความฝันของเพิ่นนะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะเจ๊ว่าค่ะผู้กล้าลงมันมีภาพมันมืดที่เพิ่นลุกขึ้นมาตื่นขึ้นมาว่า อันย่าหนูฝันอย่างนั้นอย่างนี้เพิ่นว่าว่าได้เป็นตัวเลขอย่างดีนะคะ ท่านผู้ชม อ่าเจ๊ว่าก็มาเล่าให้แฟนคลับฟังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าใกล้สิออกแล้วว่าเพื่อเฮามีโชคมีลาภนะคะ เดี๋ยวจังใดเฮากะฝากคุณหลานนำเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ถูกบ่ถูกก็อย่าว่ากัน ค่ะพี่น้องเจ๊ว่าก็มาเอาของเด้อค่ะ กับกับใครนะ กับ <laughs> คุณหลานนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะกลับแล้วละมั้ง ค่ะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเจ๊ว่าก็จะถามนะคะ ถามคุณลุงนะคะ เพราะว่าคุณลุงที่เคยขึ้นของให้เจ๊วานะคะ แกก็ถูกประจำนะคะ แต่งวดนี้แกบอกว่าเว้นนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นของนะคะใกล้สิแล้วแล้วค่ะ แต่เจ๊วานะคะ เดี๋ยวยังไง <laughs> เจ๊วาก็จะถามคุณลุงดูนะคะ คุณลุงคนนี้น่ะ เขาก็เคยถูกหวยเป็นประจำเหมือนกันนะ แต่คุณลุงแกก็ไม่ได้ซื้อเยอะนะคะ อ่า แกเป็นอยู่โรงงานนี่แหละค่ะ แต่แกก็ขึ้นของให้เจวาประจำนะคะ อ่า ก็เอาของกับบริษัทนี้มาตั้งหลายปีแล้วเนาะ แต่เจวาก็ได้คุยกับคุณลุง เดี๋ยวเรามาถามคุณลุงดูก่อนนะคะ ว่าคุณลุงน่ะจะมีตัวโชคลาภให้เราไหมคะ เดี๋ยวยังไงเรามาถามคุณลุงดูนะคะ ท่านผู้ชมเผื่อได้โชคลาภนะคะ
มาค่ะพี่น้องมาถามคุณลุงเบิ่งเด้อค่ะว่าคุณลุงเพิ่นจะได้ตัวใดค่ะ เดี๋ยวเจ๊วาสิถามนะคะ เดี๋ยวเราฟังนำกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เอาเลขมาแต่ไสล่ะงวดก่อนน่ะ
ก็นอนฝันเอานี่แหละ
เฮ้บ่ฝันว่าจังไดงวดก่อนน่ะเว้าให้ฟังกันเนาะ
บ่หลายคนเรื่อยไปมั่วไปแหละ
เออนั่นแหละเอาตามความฝันเจ้าของเด้
วันนี้คิดว่ามีสามอยู่
งวดนี้บ่
เออ
อ๋อโอ้สามารถแน่นอนเนาะลุงเนาะจะเอาหยังมาใส่อะบัดนี้
ฮะ
จะเอาอะไรมาใส่สามคิดว่าไหมอืมฮะคุณลุง
สามสามอย่างเงี้ย
ฮะสามสามบ่ลุงตองบ่งวดนี่
ฮะ
เลขตองนำบ่เฮ้ย
ว่า
เออ
สาม
ค่ะ อันตะกอนอันถูกงวดก่อนเพิ่นฝันว่าจังได๋ซั่นน่ะ
ซื้อหลายมันก็บ่ถูกซื้อทีละหน่อยมันก็
คันซื้อหน่อยถูกเด้คันซื้อหลายน่ะบ่ถูก <laughs> คันซื้อหลายน่ะบ่ถูกคันซื้อหน่อยน่ะถูก
เวลาซื้อเป็นร้อยเป็นหยังเนี่ยบ่ใกล้เลย
แม่นค่ะอ่า
สิบบาทยี่สิบบาทเออมาเข้าให้
<laughs> เมื่อคืนนี่ฝันอยู่เดี๋ยวสิเว้าให้แฟนคลับฟังอยู่
ค่ะท่านผู้ชมเจ๊วาก็คุยกับคุณลุงนะคะ คุณลุงว่าถ้าซื้อน้อยนี่ถูก ซื้อมากไม่ถูกนะคะท่านผู้ค่ะพี่น้องคะก็ถามคุณลุงเพิ่นนะคะก็ได้แค่นี้แหละค่ะเนาะแต่ว่าก็ฟังชื่อเพิ่นไว้เนาะค่ะเพิ่นก็เคยถูกเนาะค่ะเนาะอ่าค่ะโชคลาภก็ได้มาแล้วถือบ่ถือก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเจ๊วาก็ให้ทุกท่านนะคะโชคดีรวยๆเฮงๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ